สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ จะมา สอน เทรดเดอร์มือใหม่นะครับ เรื่องการทำ stop loss นะ ตั้ง stop loss ล่วงหน้านะครับนะ เคยมีปัญหาไหมว่า หุ้นที่เราซื้อเข้าไปเนี่ย ตอนซื้อเข้าไปปุ๊บ แล้วอยู่ดีๆ ราคามันไหลลงแรงใช่ไหมไหลลงแรงแล้วปรากฏว่าเราขายไม่ทัน เคยเป็นไหมครับ เราเรารู้อยู่แล้วแหละ ว่าเราจะตัดขาดทุนนะ บริเวณราคาเนี้ย ถ้าลงมาปุ๊บเราจะขาย แต่ประเด็นคือ พอมันลงมาจริงมันลงแรงไง พอมันลงแรงเราขายเขาไม่ทันนะครับ เราขายเขาไม่ทัน พอมาขายทันอีกทีนี่ก็โอ้โห โดนไปเยอะเลยนะครับ โดนไปหลายหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ เพราะว่าถ้ากรณีที่มันรูดลงแรงในส่วนมากลงไปเป็นสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วเราขายไม่ทันนะนะ คราวนี้เนี่ย เราจะทำอย่างไรดีนะครับ เราจะทำอย่างไรดีนะ มันมีวิธีการ ตั้งไว้เนี่ย สองแบบนะครับ แบบแรกคือ เราขายที่หน้างาน หน้างานหมายความว่าอะไรก็คือ ก็คือ เราก็เปิดจอรอใช่ไหมเปิดจอรอแล้วก็ไปขายที่เหมือนซื้อขายปกติ นะครับ แต่ประเด็นคือซื้อขายปกติเนี่ยไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ไม่ทันเพราะว่าเราอาจจะมีหุ้นหลายตัวแล้วมันลงพร้อมๆกันอะไรเงี้ย นะครับ แล้วมันลงพร้อมๆกันอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีการขายที่หน้างานเนี่ยจะเสียเปรียบในกรณีที่มันลงพร้อมๆกันถูกไหม เราอาจจะขายไม่ทันนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือว่าวันนี้แหละที่ผมจะมา มา มาแบ่งปันนะ ก็คือการตั้ง ซื้อขายหุ้นล่วงหน้าไว้เลยนะครับ อันนี้คือเราจะตั้ง ขายล่วงหน้าไว้เลยนะครับ วิธีการคือ เราต้องมีฟังก์ชัน condition order ก่อนนะ ก่อนอื่นต้องมีฟังก์ชัน condition order ก่อนนะครับ อยู่ใน streaming นะ ทุกโบรกมีนะครับ ทุกโบรกมี แต่ว่าถ้าเรากดเข้าไปตรง setting นะ ในมือถือนะ setting ปุ๊บ แล้วมันจะมีพวกกราฟ สแกนหุ้นอะไรนู่นนั่นนู่นนี่นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน condition order นะครับ เราลองกดเข้าไป ถ้ากด แล้วมันขึ้นภาษาอังกฤษว่าไม่สามารถใช้งานได้เนี่ย เราต้องโทรไปหา Marketing ที่ดูแลเรานะครับ แล้วบอกเขาว่า เฮ้ย เราจะใช้ฟังก์ชันตัวเนี้ย ช่วยปลดล็อกให้หน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค พอปลดล็อกแล้วเนี่ย วิธีการนะครับทำอย่างไรอ่ะ วิธีการแรกนะ นี่เลยนะครับ นี่เลยก็คือว่าตั้ง stop loss นะ ตั้ง stop loss แบบมีเงื่อนไข condition order ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเราเข้าไปที่ my menu นะ my menu ในมือถือนะครับ my menu แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ condition order นะครับ condition order step ที่ สาม คือเราก็เข้าไปชื่อหุ้นของเรานะ ชื่อหุ้นของเราว่าเราจะตั้ง stop loss เนี่ยหุ้นอะไร ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ เค ซี อี HANA ก็ได้ พี ที ที ที่เราซื้อนะ เราก็พิมพ์ชื่อเข้าไป เสร็จปุ๊บ ส่วนที่ สี่ คือเราเลือกเป็น stop order ส่วนที่ ห้า คือเลือกว่าขายนะครับ ส่วนที่ หก ก็คืออันนี้แบบแรกนะ แบบแรกคือว่าเราเลือกว่าถ้าเนี่ย last price น้อยกว่าหรือเท่ากับ trigger price ถูกไหมนะครับ คือว่าถ้าราคาเนี่ยราคาเนี่ยราคาของหุ้นเนี่ยมันต่ำกว่าราคาที่เราตั้งไว้ว่าเราจะ stop loss ให้มันขายให้เราเลยนะครับ อืม เสร็จปุ๊บไปตั้งต่อไปตั้งต่อนะครับ ไปตั้งต่อที่ว่า อ่า trigger price คือเท่าไหร่ อ่า สมมติว่า โอ อาร์ มันหลุดยี่ณราคาปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหม ถ้ามันหลุด ยี่สิบแปด บาทเนี่ย เราตั้งว่าถ้ามันหลุด ยี่สิบแปด บาทเราจะขาย เรามีจำนวนหุ้นกี่หุ้นก็ว่ากันไป เราก็ใส่จำนวนหุ้นเข้าไปนะครับ ว่าเรามีหุ้นกี่หุ้น อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็มาติ๊ก ถ้าเป็น limit นะ ถ้าเป็น limit เนี่ย เราก็มาตั้งว่า เอ้ย ถ้ามันราคานะครับ มาถึง ยี่สิบแปด บาทเนี่ย ให้มันขายที่ ยี่สิบแปด บาทเลยนะครับ ให้มันขายที่ ยี่สิบแปด บาทเลยนะครับ มันก็จะขายหุ้นที่ ยี่สิบแปด บาทให้เราเลยนะครับ ถ้าเราติ๊กกรณีที่ติ๊กเป็น limit นะ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก limit เนี่ยเป็น เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี เอ็ม พี ก็คือ Market Price Market Price นะครับ คือถ้ามันแตะราคา โอ อาร์ มันร่วงลงมาที่ ยี่สิบแปด ปุ๊บ มันจะขายให้เราเลยที่ Market Price ก็คือว่าขายทุกราคาที่ราคาฝั่ง bid ณตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็ตั้งวันเวลาที่จะใช้คำสั่งนะครับ วันเวลาที่จะให้มันใช้คำสั่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถตั้งได้ถึงถึงเท่าไหร่นะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่พิน ใส่พินแล้วก็กดส่งคำสั่ง มันก็จะตั้งว่าถ้า โอ อาร์ ราคาหลุดมาที่ ยี่สิบแปด บาท มันจะขายให้เราเลย เนี่ยครับ เราก็จะไม่ต้อง เราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาที่หน้างานนะครับ เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาขายที่หน้างาน อันนี้เราก็เซฟไว้ได้เลยว่าเฮ้ยถ้ามันหลุดเนี่ยเราเราเราขายทันแน่ๆอยู่แล้ว ขายทันชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ อ่า ทันไหมทันไหมนะครับ ถ้าไม่ทันก็เนี่ยแคปหน้าจอไปเลยนะ แคปหน้าจอไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ เอาไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่เรียง step หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตามนี้เลยนะครับ อ่า เออแล้วก็ข้อดีคือคนในตลาดจะไม่รู้ไม่เห็นจำนวนหุ้นที่เราขายด้วยนะครับ ราคาที่เราขายด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือตั้งแบบเป็นเป็นเป็นราคานะครับ เป็นราคา ข้อเสียของมันก็คือว่าถ้ามันขึ้นไปแล้ว สมมติว่ามันมัน โอ อาร์ เนี่ย โอ อาร์ มันขึ้นไป ไม่ใช่ยี่สิบเก้าละ มันขึ้นไปสามสิบสามละ เห็นไหมสามสิบสามละ ถ้าตั้งแบบนี้เนี่ย มันก็ยังจะ stop loss ที่ ยี่สิบแปด บาทเหมือนเดิมนะครับ มันก็ยังจะ stop loss ที่ ยี่สิบแปด บาทเหมือนเดิม ยกเว้นเรามาเปลี่ยน อ่า เรามา เรามาเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ เรามาเปลี่ยนตัวนี้ออก แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นราคาอื่น เป็น สามสิบ เป็นอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาตั้งเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องมาตั้งเรื่อยๆนะ เออ อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ของวิธีการนี้นะ แต่คราวนี้ถ้าเราไม่อยากตั้งเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อยากตั้งเรื่อยๆ คือว่าอยากให้ stop loss เนี่ย มันเลื่อนขึ้นนะ อยากให้ stop loss มันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือยิ่งราคาสูงมันก็ยิ่งเลื่อนขึ้นไปเนี่ยทำได้เหมือนกันทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรก็คือว่า ตัวนี้ เมื่อกี้เราเป็น stop order ใช่ไหม condition เนี่ยเราเราใช้ฟังก์ชัน stop order คราวนี้เราอยากให้เขาเลื่อนขึ้นไปตามราคานะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็คือว่า ตัวนี้ เราจะวาง stop loss เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเราจะวาง stop loss เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะโอเค วิธีการก็คือเหมือนกัน หนึ่ง สอง คือเข้าไปที่ my menu แล้วเข้าไปที่ condition order นะครับ เข้าไปที่ condition order เลือกหุ้นเหมือนเดิมนะครับ โอ อาร์ นะ โอ อาร์ เสร็จปุ๊บ เรา condition เนี่ย step ที่ สี่ เนี่ย จาก stop order เปลี่ยนเป็น trailing stop trailing stop แล้วก็กดเป็น sell เป็นขั้นตอนที่ ห้า นะครับ เขาจะเขานะครับ วิธีการคือว่าจุดสูงสุดเท่าไหร่อ่าจุดสูงสุดเท่าไหร่ high มันอยู่เท่าไหร่ แล้วมันลดลงมาตาม trigger price คือลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด เขาก็จะขายให้เรา เขาก็จะขายให้เรานะครับ trigger price คือเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้นะ เปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ากด sell แล้วเนี่ยครับ trigger price เนี่ย trigger price เนี่ย มันจะให้เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ เราใส่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บก็ใส่ volume ว่าเราจะขายจำนวนกี่หุ้นนะครับ เราจะขายจำนวนกี่หุ้นนะ เราจะขายจำนวนกี่หุ้น แล้วก็ราคาเนี่ย ราคาเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม พี เนี่ยครับ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล นะครับ เราก็ตั้งไว้ตัวนี้เป็น เอ็ม พี เอ็ม ที แอล ตรงนี้นะ มันก็จะตั้งไว้ให้เรานะครับ เนี่ยคือมันจะขายให้เราหมดเลยนะครับ มันจะขายให้เราหมดเลย แล้ววันเวลา วันเวลาเราก็ตั้งไปนะครับ เราตั้งได้นะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่พิน เราก็มาใส่พินนะครับ แล้วกด submit เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะ อืม เห็นไหมครับ ถ้าราคามันสูงขึ้นไป วิธีการเนี้ยราคามันสูง stop loss มันก็จะเลื่อนตาม เลื่อนตาม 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 อยู่ดีมันตกลงมาอ่ะมันก็จะขายตัดขาดทุนให้เรา ณ บริเวณ gap ที่เราตั้ง trigger point ว่าเราจะให้มัน stop loss กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ดีไหม ดีนะครับ ข้อดีมีเยี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือว่าในกรณีที่หุ้นเนี่ยมัน fluctuate มากๆนะครับ คือว่ามันมีการเคลื่อนเคลื่อนที่แบบโหแบบแปรปรวนมาก คือสิบบาทใช่ไหม มันขึ้นไปสิบสองบาท มันลงมาสิบเอ็ดบาท แล้วขึ้นไปสิบห้าบาทอะไรเงี้ย จากสิบบาทขึ้นไปสิบสองปึ้ง เนี่ยนะครับ มันขึ้นไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> แล้วราคามันย่อลงมาเนี่ยจากสิบสองย่อห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันย่อมาสิบเอ็ดเนี่ยสิบสองมาสิบเอ็ดเนี่ยมันเกินห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันเกินห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัด stop loss ให้เราเลยนะครับ ข้อเสียของมันคือถ้าเราวาง stop loss ไว้ที่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันใกล้เกินไปเนี่ยมันตอนที่หุ้นที่มัน fluctuate อะครับ มันอาจจะมีจากจุดสูงสุดมาจุดที่มันย่อลงมาแล้วก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ขายที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนิดๆอ่ะใช่ไหม สิบเอ็ด บาทจุด ประมาณจุดสามจุดสี่อ่ะอ่านะครับ แล้วมันลงมาที่ สิบเอ็ด แล้วมันขึ้นต่ออย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นความความเสี่ยงละกันนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ขายก่อน ถ้าเราตั้ง trigger point ที่เปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำๆนะครับ แล้วมันก็ไปต่อเรามาดูทีเอ้ยมันขึ้นไปตั้งเยอะอะไรเงี้ย พอมาสังเกตดูอ้าวเฮ้ยทำไมมันขายก่อนเราอะไรเงี้ย มันจะมีกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น trigger price เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการตั้งเนี่ยก็สำคัญนะ ก็สำคัญนะครับ ลองไปดูนะ ลองไปตั้งค่าดูนะครับว่าเราจะตั้งสักประมาณไหนดีนะครับ สักประมาณไหนดีนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ในการเทรดนะ เอาไปใช้ในการเทรดนะครับ เพื่อทำให้เราจำกัดการขาดทุนละกันนะครับ ป้องกันพอร์ตของเรานะ มี สอง วิธีนะครับ สอง วิธีคือเป็นแบบ trailing stop คือตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งคือตั้งเป็นราคานะ ตั้งเป็นราคานะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการสอนของของของเรานะครับสำหรับใครที่อยากรู้มากกว่านี้นะครับ อยากรู้มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ว่าเฮ้ยถ้าอยากรู้เทคนิคแบบนี้ อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ต้องทำอย่างไรนะครับนะ วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ